อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้นะคะที่ปากีอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ จากอาทิตย์ที่แล้วคือประมาณ 36-37 อยู่ดีๆมันก็ลงมาอยู่ที่ 24-25 นะคะ กลางวันก็ประมาณ 26-27 นะคะ แต่ว่าในบ้านนี้ก็คืออากาศเย็นแล้วนะคะ น้ำก็คือแบบต้องอาบน้ำอุ่นแล้วนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ถึงมีแดดแต่ก็ถามว่าร้อนไหม ถ้าตากแดดเลยก็ร้อนนะคะ แต่ว่าอยู่ในบ้านนี่คือแบบต้องใส่เสื้อ กันหนาวนะคะ พาแมวขึ้นมาดาดฟ้านะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเหมือนที่ขวัญบอกทุกคนมันคือดอกต้นดอกไม้อะ ที่แบบคนปากีแบบปลูกทิ้งปลูกขว้างนะคะ เต็มข้างทางเลยนะ มันมาเกิดที่ในกระถาง บนดาดฟ้าบ้านขวัญเฉยเลยนะคะ และนี่ก็เป็น ต้นสลัดที่ขวัญลงไว้นะคะ เพาะไว้นะคะ ไม่รู้ว่าจะโตหรือไม่โต เพราะอะไรรู้ไหม หอยอ่ะ ไม่ใช่แค่หอยทากนะ อีหอยอะไรนะตูดแหลมๆอ่ะ ขวัญไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหอยอะไรนะคะ คือเนี่ยที่เห็นล้มๆไหม เนี่ยหอยนะคะ มาแทะโคลนเขาอะ แล้วน้องก็คือแบบ เนี่ยล้มแล้วก็ตายนะคะ แห้ง เป็นแบบนี้ทุกปีเลยนะคะ แต่ขวัญก็ไม่ได้ไล่ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้อะไรแต่แค่เก็บทิ้งนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยที่ล้มๆนะคะนี่ หอยกินทั้งนั้นเลยนะคะ ต้องรอดูนะคะว่าจะได้กินหรือเปล่าเนาะ ทุกคนคะตอนนี้ เรามาถึงตลาดกันแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะไปกินข้าวก่อนนะคะ ว่าจะไปทานข้าวเช้าก่อน แต่คือแบบนัดน้องเขาไว้ 11 โมงนะคะ จะมารับของเนาะ ก็คือมาตลาดก่อนนะคะ แล้วก็รับของเสร็จก็จะเดินตลาดก่อนแป๊บนึงแล้วค่อยจะไปทานข้าวเช้ากันนะคะ ไปค่ะ และขวัญก็เดินตลาดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ รับของจากน้องเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ จะไปทานข้าวเช้ากัน ตอนที่อยู่ในตลาดขวัญก็ไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือผักไทยไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนค่ะ มีแต่ผักบุ้งให้เห็นนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะขวัญถามไอเนี่ย เผือกจีนนะทุกคนค่ะ หัวเผือกจีนน่ะ กิโลละ 1,500 รูปีนะคะ หัวหนึ่งก็คงจะเป็นกิโลหัวนะก็คงจะประมาณ 1,500 รูปีอะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้ากันทุกคนค่ะ ข้าวเช้าตอนเที่ยงนะคะ <laughs> คือแบบว่าเนี่ยคงหิวแล้วแหละทุกคนค่ะ ตอนแรกว่าจะแวะ ร้าน ขายอะไรนะ ร้านขายต้นไม้ด้วยนะคะ ขวัญว่าจะไปซื้อดินใช่ไหม แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกมันเดี๋ยวค่อยมาอาทิตย์หน้าก็ได้นะคะเพราะว่ามันต้นสลัดของมันก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะคะแล้วอีกอย่างกลัวสามีหิวข้าวเลยนะคะไปค่ะเราไปทานข้าวเช้ากัน ข้าวเช้าตอนเที่ยง <laughs> นี่นะคะอาหารเช้าเรา ฮาลวาปูรี่เหมือนเดิมนะคะแต่เพิ่มเติมคือมากินที่ จานจะเกียนะคะ <laughs> ไม่ใช่ที่เฟสโก้แล้วนะจานจะเกียนะคะ <laughs> ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ข้าวหรอกทุกคนค่ะมันเป็นแบบ เป็นเหมือนโรตีเหมือนอะไรอย่างเงี้ยทอดน้ำมันนะเป็นแป้งทอดน้ำมันนะคะแต่คือคนไทยอ่ะขวัญอย่างเงี้ยเรียกติดปากเนาะว่าข้าวนะคะทุกคนค่ะมันก็เลยแบบ ก็เหมือนทานข้าวนั่นแหละทุกคนค่ะนะคะ แล้วหลังจากที่ทานเสร็จก็คือสามีนะคะสั่งชามาดื่มเหมือนเดิมนะคะแล้วชาก็คือแบบ ถ้วยชาเหมือนเดิมทุกคนค่ะเป็นขันเลยนะคะมาเป็นขันเลยนะ คือแบบอยู่ข้างนอกก็ร้อนนะทุกคนค่ะแต่อยู่บ้านอากาศเย็นนะคะแบบกำลังสบายเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะขวัญก็จะไปซื้อของเข้าบ้านนะคะรอให้สามี ดื่มชาเสร็จก่อนค่ะแล้วเราก็จะไปกัน และทุกคนคะก่อนจะไปซื้อของนะคะเดี๋ยวขวัญก็จะแวะอันฟัตตาสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็จะไปเซฟมาร์ทแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะไปดูเซรั่มเนาะ เซรั่มหมดแล้วนะคะเซรั่มที่ขวัญใช้เนาะ เราก็แวะมาเติมน้ำมันอีกแล้วนะคะ วันที่1ของเดือนนะก็ต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังนะคะ เมื่อกี้นะคะเติมน้ำมันเสร็จแล้วใช่ไหมออกมาขวัญก็นึกว่าจะพาแวะ อันฟัตตาที่ไหนได้บอกตอนเย็นมาสั่นโอ้ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาว่าสั่นแล้วตอนเย็นสิพาข่อยไปจารันจารันสาย จารันจารันมาเนอะ อะ
This one Jalan Jalan I8.
ตะเมา ก็เลยเดี๋ยวจะไป i8 ก่อนนะคะไปเซฟมาที่ i8 ก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวอันฟาต้ามาตอนเย็นนะคะ ไปค่ะ ตาจาว่าบุละ <laughs> ไปค่ะ เรามาถึงเซฟมาร์ทกันแล้วนะคะ ขวัญไม่ได้ซื้อของที่เซฟมาร์ทนะแต่จะมาซื้อแค่บางอย่างเท่านั้นเองนะคะไปค่ะ ซื้อของที่เซฟมาร์ทเสร็จแล้วนะคะโอ้ยได้เสื้อเชิ้ตมา2ตัว เดือนที่แล้วใช่ไหมตัวละ650รูปีนะคะพอมาเดือนนี้ตัวละ750รูปี คือแบบที่ขวัญซื้อเพราะว่ามันใส่ดีนะคะมันไม่ยืดอะเป็นเสื้อยืดแต่คือไม่ยืดไง ไม่ยืดไม่ย้วยแล้วก็สีไม่ตกด้วยนะคะเพราะว่าขวัญซื้อแบบ เสื้อยืดแบบนี้นะคะมาแบบตั้งแต่มาอยู่ปากีแล้วคือเสื้อตัวแรกที่ใช้อ่ะก็ยังดีๆอยู่เลยทุกคน มันยังไม่ยืดเลยมันยังใส่ได้ดีๆอยู่เลยนะคะ ใครอยากได้ก็ไปตามซื้อกันได้นะคะ แบรนด์ชื่อแบรนด์ก็คือ Blackstone นะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้มีรีวิวอะไรแต่อย่างไรแต่คือแบบเป็นความชอบส่วนตัวนะคะ แล้วก็ได้ของใช้มานิดหน่อยนะทุกคนค่ะนี่ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อของอีกที่หนึ่งนะคะ ซื้อของกินของใช้เข้าบ้านเนาะไปค่ะ และเราก็มาถึงแล้วนะคะ เราจะซื้อของกันที่นี่นะคะซาลาดินซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือภาษาอุรดูเขาเรียกว่าบริมาร์เก็ตนะ ไปค่ะ ข้างในเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะทุกคนค่ะ ก็ถ่ายแค่ข้างหน้าให้ดูแล้วกันเนาะ และเราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มาเยอะเลย แล้วเดือนนี้ก็คือแบบปกติซื้อแบบ 8,000 อะไรเงี้ยเยอะสุดคือ 9,000 เดือนนี้คือแบบเกือบหมื่น <laughs> หมื่นกว่าเลยนะทุกคนค่ะ ซึ่งแบบโอ้ย my goodness ขวัญจะบอกว่าจากของที่เราเคยซื้อใช่ไหม อ่ะสมมุตินะซื้อ 250 มันขึ้นเป็น 500 นะคะ ทุกคนค่ะมันขึ้นเป็น 550 เลยคือขึ้นแบบเท่าตัวนะคะ คือบางอย่างนะขึ้นแบบเท่าตัวจริงๆเลยนะ จาก 500 ขึ้นเป็น 1,100 อะไรอย่างเงี้ยทุกคนไม่ใช่ว่า สภาพการเป็นอยู่ชีวิตการเป็นอยู่ของคนมันดีขึ้นนะคะ แล้วของมันจะแพงตามไม่ใช่นะคะ มันเพราะว่าราคาน้ำมันนะทุกคนค่ะน้ำมันแพงของก็แพงตามค่าขนส่งมันแพงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบทำใจนะคะ คือจากคนที่ขยันอยู่แล้วต้องขยันขึ้นไป2เท่า3เท่านะคะ ถึงจะมีเงินพอในการใช้จ่ายในแต่ละเดือนนะทุกคนค่ะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบถามว่า มันเริ่มจะอยู่ยากไหมสำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำมันก็อยู่ยากนะทุกคนค่ะ มันต้องประหยัดจากที่ต้องประหยัดอยู่แล้วมันต้องประหยัดเป็น2เท่า3เท่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ดีหน่อยว่าเราก็ยังแบบคือต้องประหยัดแบบธรรมดาอยู่คือแบบอะไรที่เราจำเป็นเราก็ซื้ออะไรเงี้ยอะไรที่แบบมันตัดออกได้เราก็ตัดออกไปอะไรเงี้ยทุกคนค่ะขนาดว่าตัดออกไปก็ยังแบบหมดเป็นหมื่นเลยนะเดือนนี้ทุกคนค่ะ วันนี้คือแบบมาที หอบเงินมานี่กลับไปกระเป๋าแบนเลยทุกคนค่ะ นะคะ แต่มันก็เดือนละครั้งเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ได้ซื้อทุกวันนะคะ เราซื้อครั้งเดียวนะคะ เดือนหนึ่งเราก็ซื้อของเข้าบ้านครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเปรียบเทียบเหมือนกับตอนที่อยู่มาเลคือแบบคนละเรื่องเลย อยู่มาเลขวัญไปทุกอาทิตย์นะทุกคนค่ะ อาทิตย์ละครั้งวันอาทิตย์เนี่ยก็คือแบบต้องเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตแหละหอบมาแต่ละทีนี่คือแบบกินไม่ทันนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ปากีถ้าอะไรแบบเราจะทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหมือนซื้อผักซื้ออะไรเงี้ยเราค่อยไปซื้อนะคะ เราก็จะซื้อแบบเครื่องปรุงอะไรมาไว้อะไรเงี้ยเดือนละครั้งนะคะ นั่นแหละทุกคนค่ะก็ มันเป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับเศรษฐกิจณปัจจุบันนี้นะคะ มันก็อย่างว่าแหละทุกอย่างมันก็มีเหตุมีผลเนาะเราก็ไม่สามารถไปบังคับได้ แต่ก็ต้องรอนะคะ ว่ารัฐบาลชุดนี้ที่จะเลือกตั้ง สิ้นปีนี้จะเป็นยังไงนะคะเราก็มารอลุ้นกันนะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็กระเป๋าแบนเลยนะคะ แต่แฟนไม่ทิ้งนะคะ กระเป๋าแบนแฟนไม่ทิ้งนะคะ แฟนยังอยู่นี่ <laughs> ไปค่ะ เราเอาของมาเก็บไว้บ้านนะคะ หลังจากที่ไปซื้อของมาเนาะก็เอาของมาเก็บไว้บ้านก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปกันต่อนะคะ จะเป็นที่ไหนนั้นตามไปดูกันนะทุกคนค่ะ แต่ขวัญจะบอกว่าที่ขวัญจะไปเนี่ย ก็คือขวัญไปมาตั้งนานเลยทุกคนค่ะ ตั้งแต่ขวัญย้ายมาอยู่ที่ปากีใหม่ๆเนาะ เออตั้งแต่ปีแรกเลยที่ขวัญไปนะ แล้วมันก็ผ่านมา2ปีแล้ว2ปีเลยแหละขวัญว่า2ปีเลยนะคะ เพราะว่าขวัญมาถึงยังไม่ถึงปีนะขวัญไปนะคะ แล้วคือมันผ่านมานานแล้วขวัญไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างเดี๋ยวขวัญจะพาไปดูนะคะ มันก็เป็นที่เที่ยวอยู่ อิสลามบัดนี่แหละทุกคนค่ะ แต่มันอยู่นู่นแบบแถบทางภูเขานู่นแหละทุกคนค่ะ แต่ไม่ใช่มากาลาฮิลส์นะมันจะไปอีกฝั่งหนึ่งของมากาลาฮิลส์นะคะ จะเป็นที่ไหนนั้นตามไปดูกันเลยนะคะ
ที่ขวัญบอกว่ามันจะเปลี่ยนไปเยอะแค่ไหน บอกเลยนะคะว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมาก ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนบายพาสนะคะ เลี่ยงเมืองเนาะ ซึ่งเพิ่งสร้างปีนี้นะคะ แล้วยังไม่เสร็จเลย ซึ่งถนนเส้นนี้มันยาวไปถึงแท็กซลาเลยนะคะ ขวัญก็เลยคือแบบ มีความ มาถึงขนาดนี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย คือยังไม่เคยใช้ถนนเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปใช้นะคะ แต่ว่าต้องรอให้เขาสร้างเสร็จก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือเขาสร้างเสร็จเป็นที่ๆไปเนาะ คือยังไม่สมบูรณ์ 100% ยังไม่เปิดให้ใช้บริการเนาะ เพราะว่าจากถนนตรงนี้นะคะ อิสลามบัดไปจนถึงแท็กซลาเนี่ย ไกลมากๆเลยนะคะ ขวัญไม่รู้ว่ากี่กิโลเนาะ แต่รู้ว่ายาวมากๆเลย แล้วก็ไกลมากๆเลยนะคะ
ถนนเส้นนี้นะคะ ที่เราไปเมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนคะมัน ไปถึงนู่นเลยนะ ทางออกแท็กซลาเลยนะคะ มันเป็นทางด่วนนะทุกคนค่ะเขาเพิ่งทำเนาะแต่ทำยังไม่เสร็จดีทุกคนค่ะ โอ้ยดูวงดูบัวนะคะ และเราก็หาทางออก <laughs> ข้ามไปข้ามที่เราจะไปไม่ได้นะทุกคนค่ะ โอ้ยน้องเงืดไหล นี่เขาทำถนนใหม่ทุกคนค่ะ แล้วมันยังไม่เสร็จอ่ะแล้วคือแบบมันไม่มีที่ให้ยูเทิร์นใช่ไหมแล้วเราก็มากันนี่แบบคือ GPS ก็คือหลงทางไปแล้วนะคะ GPS พาไปถั่วทีบแล้วนะคะ ถ้าตรงไปนี่ก็คือจะไปออกนู่นเลยนะคะ ไปออกแท็กซลาเลยนะคะ ครั้งหน้าจะไปแท็กซลาหรือมาจากแท็กซลาก็ข้ามมาตรงนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยเพิ่งจะมาถึงทางออกตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ต้อง turn กลับไปตรงนี้อีก เลี้ยวกลับไปตรงนี้นะทุกคนค่ะ โอ้ยตายแล้วนะคะ มัน ทำให้สับสน
But this is wrong, cannot take risk.
ทุกคน สรุปก็คือ
เราไม่ได้ไปนะคะ เขาทำถนนใหม่เนาะ แล้วเขาก็ปิดหมดเลยนะคะ ทางเข้าคือมันต้องผ่านหมู่บ้าน มันต้องทางลัดเลาะอะทุกคนค่ะ ทางเข้าไปอะมันเป็นทางผ่านหมู่บ้านเนาะ แล้วก็ทำถนนตัดใหม่แบบเนี้ย เขาก็คงต้องทำถนนแบบเข้าไปอีกทีนึงอะไรเงี้ย แต่คงทำไม่เสร็จนะทุกคนค่ะ แล้วมันก็เข้าไปไม่ได้ สรุปแล้วเรามาชาลอตเดตานะคะ ที่มันเป็นถ้ำเนาะ เดี๋ยวขวัญจะพามาอีกทีตอนที่เขาทำเสร็จนะคะ แต่ตอนนี้คือเขาทำถนนเข้ายังไม่เสร็จนะคะ ทุกคนค่ะ ข้างในของมันก็จะมีบ้านคนด้วยนะ ขวัญเคยมาครั้งที่แล้วใช่ไหม ครั้งก่อนที่ครั้งแรกที่เคยมา ทุกคนเห็นมันนู้นบ้านคนก็คืออยู่ตามหุบเขาหลืบเขาอ่ะ ขวัญเคยไปบ้านคนนึงด้วยนะ แล้วบ้านป้าเขาอ่ะ คือแบบอยู่กลางหุบเขาใช่ไหม เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงนกเลี้ยงห่านอ่ะ คือบรรยากาศดีมากนะคะ แต่ว่าโอ๊ยเสียดายเราไปไม่ได้นะคะ สรุปแล้วคือ ต้องกลับนะคะ ไปที่ใหม่นะคะ แล้วทุกคนเห็นไหมภูเขาตรงนั้นน่ะ คือมีคนอยู่หมดเลยนะ มันเป็นมากาลาฮิลส์นั่นแหละทุกคนค่ะ แต่เป็น คือมันมากาลาฮิลส์มันยาวเนาะ มันก็อยู่แถบเดียวกัน แต่ตรงนี้มันไม่ได้สูงขนาดเท่ากับโมนานนะคะ แล้วต้นไม้ก็ไม่ได้แบบเยอะเท่าทางโน้นนะคะ แต่ว่าทางขึ้นก็คือยังไม่ได้ดีเท่าทางโน้นนะคะ ทุกคนค่ะ สรุปก็คือ กลับนะคะ หาที่ใหม่นะคะ ที่เราจะไปนะคะ ถ้ามาครั้งต่อไปถ้าจะไปแท็กซลาก็ไม่ต้องแบบโค้งไปไกลแล้วนะคะ คือมาทางนี้ได้เลย <laughs> ยิงยาวได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเลี้ยวไหนแล้ว ไม่ต้องไปรถติด ไม่ต้องไปติดตรงไอ้นั่นน่ะอะไรนะ มีรถอะไร รถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องแล้วนะคะ มาทางนี้ได้เลย แต่ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จก็ไม่รู้นะคะ ไปค่ะ หาที่ใหม่ <laughs> ชาลอตเดตาคือยกเลิกนะคะ ไปไม่ได้แล้ว ปากีสถานเกต บุ้ย